จับตาอนาคต รถเก๋งป้ายแดงที่ถูกที่สุดในประเทศไทย อยู่ต่อหรือไปกันแน่ รถยนต์ที่ขึ้นชื่อว่าเป็นรถเก๋งส่วนบุคคลป้ายแดงที่มีราคาถูกที่สุดในประเทศไทย นั่นก็คือ Suzuki Celerio ที่สามารถทำยอดขายกว่า 4,000 คันในปี 2020 ถือเป็นปีที่ขายดีที่สุดนับตั้งแต่เปิดตัว Celerio เข้ามา แต่ทว่าอนาคตหรือชะตากรรมของรถเก๋งราคาถูกที่สุดของเมืองไทย กลับดูไม่ค่อยสดใสเอาซะเลย เมื่อครั้งหนึ่ง Suzuki Thailand เคยรับหน้าที่ผลิตและส่งออก Celerio ไปยังตลาดยุโรป เพื่อทำตลาดแทนที่ Alto รถระดับ A segment แต่ทว่าปัญหาของ Suzuki Celerio ก็คือ ณ ช่วงเวลาที่มันเปิดตัวนั้น กลับไม่สามารถทำยอดขายได้ดีเลยในตลาดยุโรป และรวมถึงประเทศไทยด้วย มีเพียงประเทศเดียวที่ขาย Celerio ได้ดีก็คือ ตลาดอินเดียนั่นเอง ที่สามารถขายได้สูงสุดถึง 100,000 คันต่อปีมาแล้ว และเมื่อตรวจสอบยอดขายย้อนหลังของ Suzuki Celerio ในยุโรป พบว่ายอดขายแผ่วลงหนักมากในปี 2020 และปิดตำนานการขายอย่างเงียบๆในเดือนมีนาคม 2021 กลายเป็นว่า Suzuki ปิดตำนานรถเล็ก A segment ในยุโรปไปอีกราย จนปัจจุบันเหลือผู้เล่นตลาด A segment เพียงแค่ไม่กี่รายเท่านั้น ตลาดเมืองไทยวันนี้ Suzuki Celerio ขายได้ด้วยการปรับราคาจำหน่ายที่ถูกเร้าใจลงพอสมควร และไม่มีทีท่าว่าจะมีการปรับโฉม หรือว่า ไม่มีแม้แต่ข่าวคราวของ All New Celerio ว่าจะผลิตในไทยต่อหรือไม่ เพราะถ้าหากตลาดยุโรปถูกยกเลิกการทำตลาดไปแล้ว มันก็มีความเป็นไปได้สูงว่า All New Suzuki Celerio อาจไม่มีจำหน่ายในไทยอีกต่อไป ซึ่งจะบอกว่าน่าเสียดายไหม ก็อาจน่าเสียดาย แต่ถ้าไม่คุ้มค่าแก่การผลิต ก็เข้าใจในเหตุผลของเขา แต่ไม่ใช่ว่าบนโลกใบนี้จะไม่มีการเปลี่ยนโฉมให้แก่ Suzuki Celerio เลยนะครับ จะบอกว่ามันใกล้เปลี่ยนโฉมแล้วแหละ เมื่อมีภาพหลุดไฟล์ตัวรถสำหรับจดทะเบียนสิทธิบัตรอย่างเป็นทางการของ All New Suzuki Celerio โดยตัวรถรุ่นใหม่เหมือนว่าจะเน้นทำตลาดในอินเดียเกือบ 100% จะบอกว่ามันมีความเปลี่ยนแปลงเกินคาด บอกได้เลยว่าสัดส่วนโครงสร้างตัวรถแทบไม่เหมือนเดิมเลย ตัวรถเตี้ยลงกว่าเดิม ปรับเสาหลังคาด้านหน้าให้ตั้งชันขึ้น ปรับสัดส่วนรถให้เป็นรถแฮชแบ็กทรงเตี้ยแทน ดีไซน์ตัวรถไม่ได้เน้นความล้ำสมัยสวยงามตราตรึงมากขนาดนั้น ดีไซน์ใบหน้าก็ไม่มีเอกลักษณ์โดดเด่นอะไรเด่นชัดนักเลย ว่าเป็นรถซูซูกิ แถมยังรักษาความโบราณ ด้วยการออกแบบมือจับประตูแบบงัดขึ้นเหมือนรถยุค 90 คุณอยากให้ All New Celerio มาทำตลาดในไทยในฐานะรถราคาถูกหรือไม่ หากใครชื่นชอบข่าวสไตล์นี้โปรด Subscribe ช่อง Kitsguy ขอบพระคุณอย่างสูงครับ